โอเคนะครับผมกล่าวสวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาแจกสคริปต์นะครับเป็น ทางด้านของค่ายใหม่หรือเปล่านะครับก็อัปเดตมาแล้วนะครับไม่ต้องกลัวโดนแบนนะครับ มันตอนนี้อาเซอุสมีปัญหานะครับ มีปัญหาก็คือ ตัวรันไม่ขึ้น บางคนนะครับบางคนตัวรันจะไม่ขึ้นนะครับเพราะว่า ไฟล์ของอาเซอุสมันเสียหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวลงคลิปนี้เสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งข่าวอาเซอุสเนาะว่ามันเป็นอะไรนะครับทำไมของบางคนแล้วเข้าปุ๊บแล้วไม่มีตัวรันหรือไม่มีโลโก้ขึ้นนะครับ นะฮะโอเคเดี๋ยวลงคลิปนี้เสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งข่าวนะว่ามันเป็นเพราะอะไรเนาะโอเคมา ก็มันจะเป็นบางเครื่องนะครับที่ สามารถรันได้นะครับ ของผมก็เป็นเหมือนกันนะครับผมกดเข้าอาเซอุสเรื่อยๆนะครับ กดโลโก้ไม่ขึ้นก็ ปัดลบออกแล้วก็กดเข้าใหม่นะครับผมก็ไม่ได้นะครับผมจนทำจนได้นะครับผมถึงจะได้ทำคลิปนี้เนาะ โอเคมาผมจะมารีวิวสคริปต์กันเลยนะครับ ปั๊บก็ให้นะฮะโอเคสคริปต์เดี๋ยวผมทิ้งไว้ด้านล่างคลิปนะครับ นี่นะครับก็สคริปต์ก็เหมือน ของค่ายสีแดงๆเลย วัด <laughs> นี่นะครับ เป็นของค่ายอะไรแหละ อ่ะเดี๋ยวผมแคปแล้วกัน ผม นี่นะฮะก็น่าจะอัปเดตมาแล้วล่ะ
อย่าลืมนะอันนี้ด้วยนะ ไม่จะเอาไปเลย
เหมือนมันไปก๊อปของค่ายคนอื่นมานะ <laughs> หรือเปล่าเนี่ยโอเคเรามาเปิด auto farm นะครับ auto farm level นะครับ ฟาร์มได้ไหม ลูกกูเปิดผิดวะอ๋อ อันนี้เป็น ฟาร์มผล อันนี้มีฟาร์มผลด้วยนะครับ อันนี้เป็นใช้ฟาร์มเลเวลหรอวะ เดี๋ยวดูก่อนนะ bug หรือเปล่า โอเคไม่ bug นะครับเปิดซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เลือกนะว่าเราจะฟาร์มผลนะค่าผลก็อันแรกนะครับค่าเป็นปืนอันที่2เนาะโอเค ผมจะกำหนดเลเวลที่ 38ไม่รู้ว่าตีโรมอนหรือเปล่านะครับ นี่ครับก็ต่อยประมาณนี้นะครับ โอเคเมื่อเลือดน้อยแล้วมันก็จะฆ่ามอนให้เนาะ โอเค เนี่ยมันจะมีรูปเมาส์ขึ้นนะ แล้วมันก็จะใช้ skill ประมาณนี้แต่ผมไม่รู้ว่ามีรวมมอนหรือเปล่า มีรวมมอนไหมวะมันจะมีแหละ ยังไงต่อยไวอ๋อต่อยไวรวมมอนด้วยโอเคมีนะฮะ ไหนดูใหม่ดูใหม่ ต่อยไวรวมมอนด้วยนะครับนี่เห็นไหมก็จะใช้ skill นะครับ นี่แล้วมอนก็จะตายนะครับ ก็เรียกว่าก็คือฟาร์มผลนั่นแหละ อันนี้ก็คือฟาร์ม mastery ผลนะครับ จะฟาร์มปืนก็ได้นะ
ไอ้ที่ตรงที่ไอ้ด้วยนะ
ถ้วยแบบนี้
ถ้วยที่กูยื่นให้มึงแก
วางอยู่ข้างในครัวแต่ว่าเดี๋ยว <laughs> โอเคก็จะใช้ผลปีศาจให้นะครับโอเค ก็ auto farm มันจะมีประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ฟาร์มผลนะคุณก็ปิดเอาไว้ก็ได้นะครับหรือว่าเปิดแค่ฟาร์มผลนะปึ๊บ มันก็จะใช้มาต่อยใช่ไหม เนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วมันก็เลือดน้อยแล้วมันก็จะใช้ผลปีศาจ ทำเป็นเห็นใช่ว่า <laughs> ต่อยแรงกันไปเหรออันนี้เป็น อัพเวลิฟุตนะครับหรืออัพมาตอรี่นะครับ อันต่อไปนะครับจะเป็นโลก1โลก2โลก3นะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็ น่าจะเป็นล็อกผลปีศาจนะครับ หรือซื้อผลปีศาจเนาะ อันนี้นะครับน่าจะเป็น อะไรวะ ลงดันนะครับผม ลงดัน ลงไอ้น้ำแข็ง ลงดัน เปิดอะไร เป็นอะไรคืออะไร อันที่2ไม่เห็นมีเลย ปึ๊บ ปึ๊บ อ๋อชิป auto นะครับ ชิป auto มี warp ไหมโอเคกำลัง warp ไป เดี๋ยวตัดไปนะครับ อ่ะโอเคนะครับตอนนี้เราก็มาถึง เกาะกลางเป็นที่เรียบร้อยนะครับมันก็จะมาใช้ลงดันดูนะครับ ของเราคือชิปแหละนะครับผมก็ไม่ต้องไปกดอะไรมากๆนะครับ ก็เพียงแค่มาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็กดไปเลย อะไรอ่ะ โอเคมันอยู่ตรงนี้แล้วเนาะโอเค เราจะเปิดคิวอร่านะครับใช่คิวอร่าหรือเปล่า มันก็จะว้าวเราไปนะครับ แล้วเราก็มาเปิดตรงนี้เลยนะครับ มันซื้อไฟให้เราหรือว่าน้ำแข็ง โอเคจะบักไหม เหมือนค่อนข้างจะบักใช่ไหม บักใช่ไหมทุกคนมันเปิดใช้ไม่ได้นะครับ โอเคลงได้นะ ไอ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมเปิดคิวออร่าแล้วนะมันจะใช้ไม่ได้นะลงดันเอาได้นี่ไง นี่ไงได้แล้ว ต้องเป็นคิวออร่าซ้ำๆนะครับ โอเคก็ได้แล้วนะครับ นี่ครับ ไม่ได้อะอันไหนกันแน่วะโอเคแนะนำให้เปิดหมดเลยนะครับนี่เดี๋ยวมันก็ตายเองเห็นไหม แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันยังไงนะ ผมแนะนำให้เปิดหมดนะครับ แล้วก็รอดูนะ มันก็จะตายเลยเนาะ โอเคเดี๋ยวผมรีคลิปไปแล้วผม ดีไปไหมหรือว่าตัดคลิปไปเลย โอเคเดี๋ยวผมตัดคลิปไปในตอนที่เจอกันเกาะสุดท้ายเนาะ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็มาถึงเกาะสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวนี้คือดีนะครับหลบลาวาให้เราด้วยนะครับเผื่อแบบตกตายอะไรประมาณนี้ คือเราต้องเปิดหมดนะครับมอนในแมปถึงจะตายเนาะเพราะว่าผมลองเมื่อกี้ แบบผม ปิด ลอยบนอากาศใช่ไหมโปรมันก็จะไม่ คิวออร่าให้เรานะครับไม่สามารถฆ่ามอนได้นะครับเราต้องเปิดให้หมดเนาะ โอเคเพราะฉะนั้นเราต้องฟาร์มก็จะไปประมาณนี้เขาเรียกว่า auto ลงดันเลย auto farm มันเลย <laughs> ใครวะเนี่ย โอเคนะครับอย่างต่อไปนะครับจะเป็นซื้อผลปีศาจนะครับ อันนี้จะเป็น ซื้อผลนะครับ ส่วนอันอื่นผมไม่แน่ใจนะครับอันนี้เป็น shop นะครับ ก็จะมี ซื้ออามุธนะครับหรือมาอิเล็กโต บาร์เดอร์คาราสจิ ก็ใครที่ซื้อแล้วก็สามารถกดเอาได้เนาะ เดี๋ยวผมจะลองมาฟาร์ม โอเคก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับไม่มีราคาหัวนะหรืออาจจะมีก็ได้นะครับก็โอเคคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย